ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้นะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลเพียงใด เราก็พร้อมที่จะลงไปดูแลอย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยกำลังพลจิตอาสา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมบริจาคโลหิต ในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ที่ว่าการอำเภอเวียงสา ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลพร้อมรถบรรทุกน้ำนะคะ ดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำ เพื่อลดปัญหาหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ณ พื้นที่ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา นำเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการขุดสระเก็บน้ำ และโครงการประกอบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้ารับการฝึกอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพประมง หลักสูตรการถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยี และทักษะการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เพื่อเพิ่มความรู้และความสามารถในการผสมพันธุ์ปลาน้ำจืดเองได้ รวมทั้งสร้างอาชีพและรายได้เป็นของตัวเอง ในการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืด ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดหนองคาย อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ